สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ท่านที่ติดตามนะครับ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับเรื่อง นกพิราบนะครับพิราบแข่งที่ผมเคยลงไปอัปเดต การเจริญเติบโตการเข้าคู่การผสมพันธุ์ หรือว่าการเพาะพันธุ์ของ พิราบนะครับพิราบตระกูลพิราบแข่งนะครับ ก็คือ สำหรับมือใหม่นะครับ เพราะว่าผมเองก็ใหม่เลยจริง ๆ นะครับ ตอนนี้มี4คู่นะครับ4คู่แล้วก็ มีตัวหนึ่งที่กำลังเป็นหนุ่มครับ ที่กำลังเป็นหนุ่ม ตอนนี้คึกมากน่าจะได้ ต้องได้หาสาวให้แล้วนะครับ ดู อาการ แต่ว่าก็ยังไม่เต็มหนุ่มนะครับ ปลายปีกยังขนปีกยังมาไม่สุดครับ ยังมาไม่เต็ม นะครับ เดี๋ยวจะมาดู การเจริญเติบโตของ พิราบนะครับ มาดูครับมาดูเทียบพอดีก็จะเอาตัวนี้ ไปปล่อยนะครับ อันนี้เป็นพิราบบ้านเราพิราบวัดนะครับ อันนี้น่าจะประมาณ2 เดือนนะครับ ดูครับประมาณ2 เดือน นะครับ น่าจะ นั่นแล้วพอดี ลูกสาวเจอตกรังลงมาแล้วก็ เลยเอามาให้เลี้ยงนะครับ กลัวเขาไม่รอด ตอนนี้รอดแล้วน่าจะบินได้แล้วนะครับ ปีกเริ่มจะ ยาวน่าจะพอบินได้แล้ว นะครับ ดูครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ใน รูปแบบในโครงสร้างของเขา เดี๋ยวจะเทียบกันให้ดูนะครับ กับเด็กๆของ พิราบที่เขาเลี้ยงแข่งนะครับ เรียกว่าพิราบบิน ดูครับนี่ครับนี่แม่กำลังป้อนอยู่เลยนะครับ ดูครับ พ่อกำลังป้อนนะเดี๋ยวนี้พ่อดุครับ พ่อเขาดุมาก นี่ครับตัวนี้ก็คือ เดี๋ยว ดุมาก อันนี้อายุนะครับ อายุ วันนี้วันที่16นะครับ16 ธันวาปี66นะครับ อันนี้อายุ11 12 13 วันครับตีกลมๆเลย12 วันเต็มๆแหละนะครับ เพราะว่าเขาฟักที่ วันที่3นะครับ ตีเลยวันที่3นะครับ2กับ3 2ก็คือตัวที่ออกโทนสีเทาๆขาวๆนี่ครับ ตัวที่วันที่3เนี่ยคือ ตัว สีน้ำตาลนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้พ่อหรือได้แม่มาไง แต่ตัวนี้รู้สึกว่าจะขาวเยอะนะครับ จะออกโทนขาวโทนเทาเยอะ เดี๋ยวไงจะเอามาเทียบมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ดูความต่างของนก พิราบ วัดนะครับพิราบบ้านเรานี่แหละกับพิราบที่เป็นสายแข่ง ดูความต่างว่านก 2 เดือนกับนก 12 วันนะครับ จะต่างกันยังไง เดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับ ครับทีนี้ กับ พิราบนะครับ อันนี้คือพิราบสายแข่งนะครับ ลูกนก 12 วันนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 4 ขีดครึ่งนะครับ ดูครับ 4.5 นะครับ 4.5 กรัมนะครับ ไม่ใช่ 4.5 กรัม 450 นะครับ 450 นะครับ ดูครับอันนี้ขนกำลังแทงขนนะครับ เพิ่งได้ 12 วันนะครับ อันนี้เรียกว่า 12 วันเต็มๆนะครับ 12 วันเต็มๆ อันนี้คือสำหรับนกพิราบสายแข่งที่ทำไมเขาถึงเลี้ยงกันทำไมเขาว่ามันมีความต่างนะเดี๋ยวจะลองเอาตัวพิราบบ้านเรามาชั่งให้ดูเข้าบ้านเข้าบ้านดูเข้าบ้าน ตัวเดียวนะครับ ลองดูตัวเดียว เอาตัวโตสุดนี่แหละนะครับ มาเทียบกันตัวนั้นเป็นตัวรองนะครับ แล้วอีกอันนี้ก็น่าจะประมาณสัก 2-3 ขีดครับ ลูกคอกนี้ก็จะเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ เอามาดูกับตัวนี้นะครับ อันนี้คือ นี่ครับพิราบบ้านเรา อันนี้เตรียมที่จะเอาไปปล่อยนะครับ ปีกยาวแล้วบินได้แล้วนะครับ2 ขีดครับ2 ขีดครับพี่น้อง ดูครับต่างกันเยอะเลยนะครับ ดูครับนกบ้านเราเนี่ยประมาณนี้แหละ2 ขีดครับ2 ขีดนี่คือโตพร้อมบินแล้วนะครับ ประมาณ2 เดือนกว่านะครับ ดูครับ เดือน2 เดือนนะครับ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนประมาณนี้แหละนะครับ แต่นี่คือ12 วันครับ อันนี้ 12 วันเต็มๆ โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจสำหรับมือใหม่นะครับ หัดเลี้ยงก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ก็ยังไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้หรอก ตอนนี้เรียกว่าพัฒนาไปก่อนครับ ดูพ่อแม่เขาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เท่ากับไก่เลยนะครับ เท่าไก่แจ้เลยนะครับ โอเคครับพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ